อิมครับอิมรู้จักวิโรจน์
พอแบบไปเดินห้าง
เบอร์อะไรครับเมื่อกี้นี้รู้จักได้ยังไงครับ
ไม่มีคนไง
คุย
เมื่อกี้นี้
เป็นไหมล่ะ
ใครเขาเป็นใครเมื่อกี้
เล่นคน
คนเมื่อกี้ที่เขาไปถ่ายรูปอ่ะ ชื่ออะไร
ว่ารู้กันทั้งหมดว่า
วิโรจน์นามสกุล
นิวมันเจ็บ
ศิลาอ่อน
เหรอเขาเป็นใครอ่ะ พี่ยังไม่รู้จักเลย เคยเล่นที่ไหนมา
เราอะไร
อดีตนักเตะ
จริงเปล่า ปีแล้วเหรอ อ๋อวิโรจน์
มีอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ
ศิลาอ่อนอีกคนชื่ออะไรอีกคนชื่ออะไร
มีคนนึงอ่ะ
บุญจง
บุญจง นามสกุล
วงไตรรัตน์
ไม่ใช่ ท้องสุกบุญจงท้องสุก อ่ะคนนี้ คนนี้มาเก่งกระเด้งหน่อยเร็วมา ลุกมาลุกมา เก่งกระเด้งหน่อยพร้อมไหม พร้อมดังๆพร้อมดังๆ พร้อม เฮ้ยข้างหลังเก่งกระเด้งหน่อย
แต่ ด้วย
เก่งกระเด้ง 3 4เก่งกระเด้ง
บ้านเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
ไม่บอกเลยวะ